สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสาร ทางช่อง THA Internews ครับ เช้าวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้มีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด ว่าทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งตรที่ 719/2563 ลงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ให้พลตำรวจตรีประการประจงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสปกตรนะครับ โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ทางด้าน ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นได้มอบหมาย นะครับ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ได้มีคำสั่งตรที่ 720/2563 ให้พลตำรวจตรีทิติแสงสว่างรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ไปรักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธร จังหวัดชลบุรี การโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สืบเนื่องมาจาก ก่อนหน้านี้ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยนะครับว่าสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีได้ออกประกาศเตือนบุคคลที่ไปสถานที่ลักลอบเล่นการพนัน บริเวณบขส.อำเภอเมืองจังหวัดระยองและก็หลังร้านนำชัยพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ให้สังเกตอาการ หลังจาก มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันดังกล่าว หลังจากนั้นเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการมอบหมายให้พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้ไปทำการตรวจสอบ ว่าตกลงแล้วเนี่ยจังหวัดระยองกับจังหวัดชลบุรีมีบ่อนจริงหรือไม่ ทางด้านพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถก็รายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติเนี่ยนะครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยทราบเมื่อวานนี้ว่า จากการตรวจสอบเนี่ยยืนยันว่ามีการเปิดบ่อนทั้งสองแห่งจริง พร้อมกับมีการเสนอให้มีการปรับย้ายแล้วก็ดำเนินการทางวินัยกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง นี่ก็เป็นการเด้งอีกนะฮะเป็นการเด้งอีก เด้งต่อจากก่อนหน้านี้ที่มีการเด้งทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง นะครับ คราวนี้ก็เป็นคิวของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ก็เด้งกันแบบนี้แหละครับ ก็ไปตรวจสอบสักพักหนึ่งก็ต้องรอผลนะฮะว่าผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย ก็ ทางด้านจเรตำรวจแห่งชาติก็รายงานแล้วว่ามีการเปิดบ่อนจริง ซึ่ง เมื่อมีการเปิดบ่อนจริงเนี่ยก็ต้องควรจะต้องดำเนินการทางวินัยทันที รอดูครับ ศรัทธาประชาชนนั้น กับการทำหน้าที่ของตำรวจเวลานี้ก็ต้องบอกว่า ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ นะครับ และเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ใน ครั้งใหม่นี้ ก็จุดหนึ่งที่ต้องบอกว่า เป็นพื้นที่เสี่ยง นั่นก็คือบ่อนการพนันและบ่อนการพนันนั้น ก็เป็นบ่อนการพนันที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว แล้วก็หลายคนก็ออกมายืนยันตรงกันว่า ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนั้น มีการปล่อยปละละเลยให้เกิด บ่อนการพนัน บางพื้นที่นั้น จับแล้ว ปิดไปแล้วไม่นานก็กลับมาเปิดใหม่ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้น ก็ดูครับว่าทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนั้นจะดำเนินการอย่างไรก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรี ได้สั่งการบอกว่าจะต้องนำเอา เจ้าของบ่อนเนี่ย มาลงโทษให้ได้ ดูนะครับว่า คำสั่งของนายกนั้น จะเป็นเพียงแค่ วาจาที่เอ่ยไปตามลมแล้วก็หายสาบสูญไป ดูครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะทำตามหรือไม่ครับ